ต่อมานะคะเรามาต่อกันเรื่องของ outlier นะคะ outlier คือค่าผิดปกติ ค่าที่สูงกว่า หรือค่าที่ต่ำกว่าค่าส่วนใหญ่ของข้อมูลนั่นเองค่ะ ในเวลาที่เราจะใช้ Excel ในการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย เราก็จะสังเกตได้เห็นถึงความผิดปกติของข้อมูลนะคะ อย่างเช่นในที่อย่างเช่นตัวอย่างผิดปกติของข้อมูล outlier พวก ไอ คิว ของเด็กที่มีค่าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้ำหนักของคนที่หนักถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ความสูงของคนที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยมีค่าที่สูงกว่าเกณฑ์ปกติทั่วไปนะคะ ซึ่งเราไม่ทราบนะคะว่าสาเหตุว่าทำไมข้อมูลถึงเป็นแบบนี้ เราก็จะค้นหาค่าผิดปกติพวกนี้ด้วยค่ะ หรือ outlier เนี่ยด้วย Excel กันเลยค่ะ ละค่ะนี่คือตัวอย่างของตัวอย่างของตัวอย่างของข้อมูลนะคะ ที่เราจะมาทำการค้นหาค่าผิดปกติกันค่ะ ในตารางนะคะจะเป็นตัวเลขคะแนนของคนทั้ง สิบสาม คนนะคะ ที่เราเก็บข้อมูลมา เราจะสังเกตได้ว่าค่าผิดปกติที่เราเห็นเนี่ยจะมีค่าที่น้อยกว่าและก็ค่าที่มากกว่าอยู่ในข้อมูลนะคะเมื่อเราทราบว่าเห็นค่าผิดปกติพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็จะทำการแก้ไขหรือไม่ก็หาดูว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า มันปกผิดปกติไปจริงหรือเปล่า จริงไหมจากข้อมูลทั่วไปนะคะ โดยการแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนนะคะ แต่ละส่วนเราจะเรียกว่า QUARTILE ค่ะ แล้วก็แต่ละ QUARTILE นะคะ เราจะแบ่งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันนั่นเองนะคะ ค่า outlier เนี่ยคือจุดของข้อมูลที่มากกว่า หนึ่งจุดห้า และก็ต่ำกว่า QUARTILE ที่หนึ่ง และก็ หนึ่งจุดห้า ของ interquartile range interquartile range เนี่ยก็คือช่วงของ QUARTILE นะคะ จะอยู่เหนือ QUARTILE ที่สาม ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกเราจะมาคำนวณหา QUARTILE ที่หนึ่ง และ QUARTILE ที่สาม กันก่อนค่ะ ให้เราสร้างตารางนะคะ เพื่อเก็บค่าของ QUARTILE ที่หนึ่ง และ QUARTILE ที่สาม กันก่อนเลยนะคะเมื่อกี้นะคะพูดผิดนะคะ อาจจะเป็นเป็น QUARTILE ที่หนึ่ง กับ QUARTILE ที่สาม นะคะในสูตรแรกนะคะที่เราจะใช้เราก็จะใส่เท่ากับนะคะ ตามด้วยฟังก์ชันของ QUARTILE ค่ะ QUARTILE นะคะจะเป็น QUARTILE ปกตินะคะ ไม่มีจุดอะไรทั้งสิ้นนะคะ เหมือนในหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็คลิกฟังก์ชันของ QUARTILE นะคะ เขาจะให้เราใส่ค่า array นะคะ ค่า array ในที่นี้เนี่ยก็คือค่า score นะคะ คะแนนของคนทั้ง สิบสาม คนนะคะ ตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายนะคะ เราก็ลากมาเลยค่ะ จากนั้นใส่เครื่องหมายลูกน้ำนะคะ ตามด้วยหมายเลขหนึ่งนะคะ ที่ใส่หมายเลขหนึ่งเพราะว่าเราต้องการหา QUARTILE ที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ใส่วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ค่าของ QUARTILE ที่หนึ่งนะคะ ต่อมาเราก็จะมาหา QUARTILE ที่ สาม กันค่ะ QUARTILE ที่ สาม นะคะ เราจะใช้สูตรเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากค่าที่ หนึ่ง นะคะ เป็นค่าที่ สาม ค่ะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็จากนั้นใส่วงเล็บปิดนะคะ กด enter ค่ะ เราก็จะได้ QUARTILE ที่ หนึ่ง แล้วก็ QUARTILE ที่ สาม มาไว้ในช่องของเราแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราได้ QUARTILE ที่ หนึ่ง และ QUARTILE ที่ สาม แล้วนะคะ เราก็จะมาหาค่า interquartile range นะคะ interquartile range นะคะ ก็คือค่ากลางของข้อมูล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในข้อมูลนั้นนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าช่วงของช่วงระหว่าง QUARTILE นะคะ ในที่นี้เนี่ยช่วงระหว่าง QUARTILE ที่เราต้องการหาก็คือ QUARTILE ที่ หนึ่ง และ QUARTILE ที่ สาม นั่นเอง เมื่อกี้เราได้ QUARTILE หนึ่งกับ QUARTILE ที่ สาม มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะใช้ใช้สูตรนะคะ ไปในช่องของที่เราสร้างไว้นะคะ โดยใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะนำ QUARTILE ที่ สาม นะคะ ลบกับ QUARTILE ที่ หนึ่ง ปกติเลยนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ ก็จะได้ค่าของ interquartile interquartile range นะคะ มาเป็นเท่ากับ สามสิบหก นั่นเอง ต่อมาในขั้นตอนที่ สาม นะคะ เราจะมาหาค่าขอบเขตบนและก็ค่าขอบเขตล่างกันนะคะ โดยการสร้างตารางเก็บค่าไว้ตรงนี้นั่นเอง จะได้ใช้งานได้ง่ายและก็ไม่สับสนนะคะ ขอบเขตล่างและขอบเขตบนนะคะ เป็นค่าที่เล็กที่สุดและก็ใหญ่ที่สุด เป็นในช่วงของข้อมูลที่เราต้องการใช้นะคะ นั่นก็คือค่าใด ๆ ที่เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าค่าค่าสองค่านี้ก็คือข้อขอบเขตบนและขอบเขตล่างเนี่ย เราจะถือว่าเขาเป็นค่าที่ผิดปกติหรือค่า outlier ไปเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาคำนวณขีดจำกัดล่างนะคะ ลงไปในช่องเซลล์ของ เอฟ เจ็ด กันเลยนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ QUARTILE ที่ หนึ่ง นะคะ เราไปคลิกค่าที่ QUARTILE ที่ หนึ่ง ที่เราเก็บค่าไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บเปิดนะคะ คลิกไปที่ QUARTILE เอ่อ interquartile นะคะ ค่า สามสิบหก ที่เราหาไว้เมื่อกี้ คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ ก็จะได้สูตรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ นี่คือค่าของขีดจำกัดล่างของเรานะคะ หรือค่าขอบเขตล่างที่เราได้นะคะ ต่อมาเรามาคำนวณขีดจำกัดบนหรือขอบเขตบนนะคะ ลงไปในช่อง เอฟ แปด ค่ะ โดยการใส่สูตรนะคะ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ค่าของ QUARTILE ที่ สาม ค่ะ บวกกับเปิดวงเล็บนะคะ เป็นไปคลิกที่ interquartile นะคะ ค่าที่เราหาได้คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ค่ะ แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ เราก็ได้สูตรมาแล้ว แล้วเราก็กด enter ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือค่าของขอบเขต บนนะคะ แล้วก็ไว้ในอยู่ในช่องของ เอฟ แปด นะคะ เมื่อกี้นะคะเราก็ได้คำนวณหา QUARTILE ที่ หนึ่ง QUARTILE ที่ สาม interquartile ขอบเขตบน แล้วก็ขอบเขตล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนที่ สี่ เรามาระบุค่าผิดปกติกันนะคะ โดยจะคำนวณลงไปในช่องว่างเซลล์ที่เราสร้างขึ้นมาด้านนี้นะคะ เป็นช่องว่างที่เราเขียนหัวข้อไว้ว่า in quartile เออพูดผิดนะคะ เเรียกว่าช่อง outlier นั่นเองค่ะ ที่เราจะสร้างมาเพื่อให้มันระบุให้เราเห็นชัดเจนนะคะว่าค่าไหนค่าไหนเนี่ยเป็นค่าที่ผิดปกติค่ะ ซึ่งเราจะใช้ฟังก์ชันของ โอ อาร์ นะคะเพื่อทดสอบ แล้วก็ระบุเงื่อนไขลงไปในช่องเซลล์นั่นเองค่ะ ในการทดสอบนะคะ ถ้าสมมุติเป็น true หรือเป็นจริงเนี่ย ก็จะแสดงค่าที่ตรงกับเกณฑ์เหล่าเหล่านี้นะคะที่เราจะตั้งนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะใช้สูตรไหนค่ะ โดยคลิกไปที่คนแรกนะคะที่เราจะดูว่าผิดปกติหรือเปล่านะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ตามด้วยฟังก์ชัน โอ อาร์ ค่ะ เลือกคลิกฟังก์ชัน โอ อาร์ นะคะ แล้วก็เลือกช่องสกอร์ของคนแรกที่เราจะสังเกตค่าของมันนะคะ ก็คลิกไปจากนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ แล้วก็ไปคลิกในช่องของค่าขอบเขตล่างนะคะ ใส่ลูกน้ำค่ะ ตามด้วยสกอร์ของคนแรกคนเดิมนะคะเมื่อกี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ เลือกช่องขอบเขตบนค่ะ แล้วก็ทำการล็อกเซลล์นะคะ เพื่อเอ่อเพื่อไม่ให้เซลล์เลื่อนนะคะ ด้วยเครื่องหมาย string ค่ะ แล้วก็จะได้สูตรหน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็กด enter ได้เลยค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาของคนแรกนะคะ แล้วก็ใช้เมาส์นะคะ คลิกไปด้านล่างขวาของช่องคนแรกที่เราได้เมื่อกี้นะคะ คลิก ดับเบิลคลิกไปนะคะ ก็จะได้ค่าคอค่า outlier ของทุกๆคนนะคะ ออกมาว่าผิดปกติหรือเปล่า โดยผลลัพธ์ของทุกคนนะคะ ออกมาโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งใช้สูตรซ้ำทีละคนนะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน Excel อยู่แล้วนะคะ เมื่อเราทราบว่าค่าไหนไม่เป็นค่า outlier แล้วก็ค่าไหนเป็นค่า outlier แล้วเนี่ยนะคะ โดยการสังเกตคำว่า true เนี่ยนะคะ ก็คือค่าที่ผิดปกติหรือ outlier เราก็จะได้ทราบได้อย่างง่ายดายนะคะ ก็จะทำสีไว้นะคะ นี่ก็คือสีเหลืองนะคะ เป็นค่า outlier ค่ะ ค่าผิดปกติที่เราได้นะคะ เราก็จะทราบค่าแล้วนั่นเองค่ะ